ฮอด3 ทุ่มแล้วไล่เพื่อนไปไล่อยู่ใส นะครับผม อะไรก็อ๋อแสงลงอีก เพื่อนไปไล่อยู่ใสนะครับผมไปอยู่ EP 73ครับ นี่กดคลิกลิงก์ข้างล่างแล้วก็ทักไปแอดมินเลยนะครับผมนี่สิบอกวิธีซื้อบัตรนะครับสำหรับผู้ใดที่ซื้อบ่เปลี่ยนเนาะครับ นี่มาที่หน้าไลฟ์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดส่งข้อความนะครับ กดส่งข้อความปุ๊บนะครับผมแล้วเขาก็ กดดันบอกว่าซื้อบัตร EP ที่73ครับ ซื้อบัตร EP ที่73แล้วก็ทีนี้เพื่อนก็ส่งรายละเอียดให้เฮาครับผม ส่งรายละเอียดให้เฮาปั๊บ แล้วเขาก็อ่านทำความเข้าใจโอนนะครับผมแล้วก็ทำตามเงื่อนไขเนาะนะครับผมทำการเงื่อนไขพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิส่งลิงก์ให้เฮาเฮาก็กดเข้าร่วมรออนุมัติซ้ำนั้นเลยครับ
อะไรยังให้ฉีดเข้ากัน ซ้ำกัน
<laughs> เพิ่นซื้อกล้องใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียวมาถ่ายอยู่หน้าเวทีแบบว่ากล้อง360องศาไหมครับ360องศาถ่ายแล้วมันสิเห็นเป็นภาพปึ๊บ โอ้ยเมื่อคืนนี่ถ่ายออกมาให้ผมเบิ่งวินตานาย <laughs> ผมเวียนมาครับผมเบิ่งคลิป ยูริแม่เสียดายมากไม่ได้ไปหาตอนนี้แม่ไม่ได้กลับ <coughs> โอ้ครับไม่ได้กลับกับเบิ่งทางไลฟ์สดเด้อแม่เด้อนะครับผมเดี๋ยวเจ้ามือเขาก็ได้พ้อกันนะครับ บ่อยู่หม่องใดก็หม่องนั้นแล้วนะครับ หม่องใดก็หม่องนั้นนะได้พ้อกันแน่นอนครับ <coughs> สวัสดีครับน้องยูริสวัสดีครับสวัสดีครับ EP ที่73นะครับมื้อนี้อยู่ลพบุรีครับ หนามนมาครับผมเพิ่งทาแป้งเมื่อกี้นี่เมื่อไหร่สดผมก็เป่าโบกแป้งว่าหนามนนิดนึงเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับผมวันนี้ EP ที่73เลยนะครับผมด้วยครับ แม่ดูในกลุ่มเปียดรอขอบคุณครับผมวันนี้พี่จะดูยูริหน้าเวทีเลยจ้า ฟาดผู้ใดสิมาหน้าเวทีนะครับผมผู้ใดสิมาหน้าเวทีบอกผมเนี่ยเด้อนะครับผมท่วงกันเด้อนะครับผมท่วงกันเด้อพี่น้องเด้อคันนั้น มันอยู่หน้าเวทีบ่ท่วงกันนี่ครับแต่อายกันนี่นะครับผมก็บ่รู้จักเด้ว่าเป็น FC นะครับ เป็นบัตรบรรลุแม่นครับผมเรื่องเป็นเรื่องปกตินะครับผมของการอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิแพ้นะครับผม <coughs> กินข้าวยังครับ กินแล้วนะครับผมกินข้าวกับ ตำหมูยอนี่กินข้าวกับโอ้เพิ่นพากินเอาไก่ตัวนึงอ่ะเต็มตัวเหลือแต่หัวพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งว่ากันนั่งแทะไก่แทะอย่างมันเหลือแต่หัว <laughs> ไก่ตัวนึงใหญ่ๆเหลือแต่หัวนะครับผม ยูริทอมทรงผมนี่แหละขึ้นเวทีหล่อดีอันนี้ทรงผมบริเสธเลยเนี่ยครับนอนหัวแต่ตื่น นอนทั้งรถตู้ทรงผมนี่เลยนะครับผม กลับไปสิไปเล่มอีกอยู่นะ มานะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วครับซื้อบัตรแล้ว <coughs> แต่ไม่มีที่ส่ง ลองใหม่นะครับผมมันน่าจะมีอยู่เด้ครับผมน่าจะมีอยู่ครับเขาส่งอ่ะ สลิปยืนยันไหมครับผมกดรูปภาพที่ เครื่องเขาบันทึกสลิปไว้แล้วเขาก็ส่งให้แอดมินตรวจสอบนะครับผมสิบอกให้นะครับผมมันมี แบบว่า มันมีอันเพิ่นเอิ้นอย่างเนาะมันมีแบบการตรวจว่าสลิปปลอมสลิปจริงพร้อมนะครับผมมันแบบว่า นี่แหละครับผมส่งอันนี้เองนะครับ ส่งลิงก์เองครับส่งลิงก์เองแล้วทีนี้มันขึ้นพร้อมว่าสลิปจริงหรือสลิปปลอมป๊าดนะครับผมโคตรดีเลยนะครับผม เจอลิงหรือยังลูกไปลพบุรี วอเลยครับผมว่าท่านเห็นลิงเลย <coughs> มันผู้ใดหูนะครับผมมันเป็น ผมก็สงสัยเพื่อนว่าเป็นหยังลิงคืออยู่หม่องนี้หลาย <laughs> ด้วยความสงสัยนะครับอันนี้ผมถามไม่ดีนะครับมันลิงมันคืออยู่หม่องนี้หลายครับ <coughs> มาเด้อนะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้ๆในละแวกนี้หรือว่าอยู่ไกลนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในละแวกนี้ที่สามารถมาหน้างานได้นะครับผมก็มาให้กำลังใจกันอยู่หน้าเวทีนะครับผมมาเต้นมาม่วนนำกันอย่าเฝ้ากลับไว้เด้อนะครับอยู่นำกันจนเลิกงานจนแล้วพุ่นนะครับผมก็มันจังม่วนไปนำกันนะครับผม นี่จนเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเว้ย <coughs> แม่ครับ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องหัดเด้นะครับ น้องยูริผอมลงได้แล้วคือผอมลงลดหลายลงหลายโลเลยครับ <laughs> ลดหลายโลอยู่ครับผมแต่ว่า นั่นแหละครับ ลงลิงลพบุรีดูเด้อต้องระวัง แม่นว่าครับผมมัน <coughs> เป็นหยังคือลิงหลายครับ ลิงแบบว่าผมก็มักอยู่ตัวน้อยๆ <laughs> แต่ว่าตัวใหญ่ๆผมก็ย้าน นะครับผมซอยกันซื้อจองตั๋วเด้อครับเราอยู่ในตัวเจมส์น่ารักมากค่ะขอบคุณครับผม ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นแม่ครับผมอันลองหัดเฮ็ดเบิ่งเด้อนะครับผมหรือว่าให้ลูกให้หลานนะครับผมเพราะว่า แบบว่าถือว่าเป็นการให้กำลังใจเนาะนะครับผม อยากให้แม่เบิ่งนะครับผมอยากให้ ลางเทื่อเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะครับผมเพิ่นก็อยากเบิ่งลูกๆโตเกียวมิวสิกนะครับผมอยากเบิ่งลูกๆโตเกียวมิวสิกเพิ่น มาแสดงจังไดเนาะไปแสดงเป็นจังไดเนาะคนหลายบ่เนาะม่วนบ่เพิ่นก็อยากเบิ่งว่าแต่ละมื้อนะครับผมสิเป็นจังไดแต่ละมื้อแบบ <coughs> สิมีโชว์หยังใหม่ๆบ่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นจังซี่นะครับผมเฮ็ดบ่เป็นก็ลองให้ลูกให้หลานเด้อนะครับผมแต่ว่า มันเดี๋ยวผมบอกอีกเทื่อนึงนะครับผมว่าเฮ็ดจังได <coughs> นี่นะครับผมพอเขามาในหน้าเพจโตเกียวมิวสิกปุ๊บนะครับแล้วบัดที่นี่เขาก็กดส่งข้อความครับมันสิมีส่งข้อความเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน account ก่อนนะครับ นี่นะครับ account นี้นะครับผม แล้วก็กดส่งข้อความนี่นะครับผม เราก็พิมพ์ไปสนใจ EP ที่73แล้วแอดมินนะครับผมแล้วแอดมินเพิ่นสิส่งรายละเอียดให้เฮาครับส่งรายละเอียดให้เฮาแล้วบัดที่นี้เฮาก็อ่านรายละเอียดทำความเข้าใจแล้วเฮาก็โอนปั๊บ นะครับผมตามเลขบัญชีที่ แอดมินส่งมาเลยนะครับผมเฮ็ดจังซั่นแหละครับเพิ่นก็สิส่งกลุ่มมาให้เฮานะครับ พอเฮาส่งสลิปไปแล้วปึ๊บเพิ่นก็ส่งกลุ่มมาให้เฮาเฮาก็กดเข้าร่วม รออนุมัตินะครับผมรอซ้ำนั่นเลยนะครับผมบ่ได้ยากเนาะแม่เนาะนะครับสำหรับผู้ใดที่ซื้อบ่เป็นนะครับผมก็ลองให้ลูกให้หลานเพิ่นซื้อให้เนาะครับผมหรือว่าผู้ใดอยู่หน้างานบ่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมมาให้กำลังใจหรือว่าซื้อไปแต่เบิ่งย้อนหลังก็ได้ นะครับผมผู้ใดอันอยู่ใกล้นะครับผมซื้อไว้แต่เบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับ โอ้ผมกินแกแฟซุมื้อ <laughs> กินไป2แผงแล้วโอ้ยมา2เทื่อครับ มาเด้อนะครับอุ้ยมาแม่นิดแจกบัตรฟรี10ใบป๊าด บัตรฟรี10ใบเฝ้าเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมบัตรฟรี10ใบ ซื้อบัตรเข้าไปดูลุ้นชุดพระเอกน้อยป๊าดโถ <laughs> รอลิงก์ครับผมขอบคุณครับ น้องยูริไม่ส่งลิงก์เองเหรอครับพอดีน้องยูริไม่ได้เป็นแอดมินนะครับผมไม่ได้เป็นแอดมินก็เลยไม่มีบ่มี อันนี้ส่งลิงก์เป็นแอดมินได้นะครับบ่ได้เป็นแอดมินเด้อครับ ซื้อแล้วยังไม่ได้ลิงก์รอแป๊บนึงนะครับผมอดใจรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวแอดมินเราก็ ทยอยส่งให้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนสิทยอยส่งให้เด้อนะครับ นี่ตัวยังหล่อขอบคุณครับ
ข้าวกินไหม
ครับ
ใช่
ขอหนึ่งไหมครับบัตรมันแจกบัตรฟรี10ใบ
ป้าทักไปเด้อ
โอ้ฝ่าวเด้อนะครับ เจอแล้วแต่ยังไม่ได้ลิงก์รอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนก็ ส่งให้แล้วนะครับ เพื่อนซื้อบัตรหลายนะครับผมซื้อบัตรเยอะแล้วแอดมินก็จะทยอย ให้ทุกคนเด้อครับ แม่นิดน่ารักมากใช่ครับผม
ให้เอาไปเป็นมุ้งงาเก็บเลย
มาเด้อ
ให้เอาไปเป็นมุ้งงาเก็บ
บัวเอาไปโลด
มาเด้อนะครับผมมื้อนี้อยู่ลพบุรีเพิ่นบอกว่ามันเป็นเมืองลิงแม่นบ่
ไปสู้กันกิน
ผม มันสงสัยว่าเป็นหยังลิงคืออยู่หม้องนี้หลาย ทักไปหาเลยนะครับผมไม่มีที่ส่งสลิป ไปเบิ่งเด้อ ไม่มีที่ส่งสลิปของผมคือมีอยู่ครับผมนี่มองนี่นะครับผมก็กดนี่จึ๊บแล้วมันก็คือเหมือนสลิปตรงนี้เราก็ส่งสลิปยืนยันไปเลยนะครับ หนึ่งใบแล้วพระเอกน้อยหนาวบ่ลูก มื้อนี้บ่ค่อยหนาวอยู่ครับผมบ่ค่อยหนาวปานใดมันลมเม็ดดิบ ครับ ก็อากาศปกตินะครับผมแต่ว่าตกแรงมาอาจจะเย็นนิดนึงอยู่ดอกครับ วันนี้นะครับผมวันนี้ได้เห็นศิลปินทุกคน
ทักบอกในกลุ่มเนี่ยคนต่อไปมา
ได้ อีก4 นาที ถึงเวลาก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะสิทัก มานะครับผม เจอยูริตัวจริงหล่อมากเป็นจังไหนเนาะครับผู้ใดเห็นน้องยูริตัวจริงแล้วเป็นจังไหนนะครับผม ว่าหนาซ้ำฟ้าบ้านนี่ผมสิแล่นหนีเลยเนี่ยนี่ <laughs> หยอกซื้อครับ <laughs> หยอกซื้อผู้ใดว่ายังไงผมก็บ่เครียดดอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นความจริง <laughs> อากาศหนาวบ่ลูกบ่ ดันบ่หนาวเลยครับผมมื้อนี้บ่หนาวครับ
ก็เถียง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมมาเด้อมาเด้อนะครับผมมาเด้อซื้อบัตรจองตั๋วมื้อนี้ EP 73นะครับผมอยู่ที่ลพบุรีครับ อยู่ที่ลพบุรีเมืองลิง นะครับผมเมืองลิง เมืองลิงน้อย วัดพรหมรังสีนะครับผมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ เข้าซื้อบัตรจองตั๋วมารับชมลูกๆเจ้าโตเกียวมิวสิกนะครับผม น่ารักจ้าขอบคุณครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมวันนี้ที่ลพบุรีนะครับผมที่ลพบุรีวัดพรหมรังสีอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ ตัวจริงน่ารักขอบคุณครับเห็นยูริครั้งแรกลูกทุ่งสแควร์เลยติดตามมาตลอดเลยน่ารักมากขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ บอสส่งลิงก์เองเลยค่ะแม่นนะครับผมนี่นะครับผมเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับผมบอสส่งลิงก์เองพร้อม นะครับ วันนี้ตัวจริงหล่อกว่าในกล้องมากลูกมีแต่คนมาสั่น <laughs> เพราะเป็นว่าผมยองจะของนี่แต่ว่าเพื่อนบอกสั่นสุกคนที่มาพอผมนะครับผมแต่ว่า นั่นแหละนะครับผม เจอตัวจริงแล้วบักลาตาหักมาฉลองกรุงขอบคุณครับผม นั่นแหละครับผมเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมบ่ได้มาพ้อตัวจริงกับพ้อกันในไลฟ์สดก็ได้นะครับผมเข้าไปพิมพ์เข้าไปอีหยังก็มีกำลังใจแล้วนะครับผม ขึ้นหนึ่งคนดูเท่ากับหนึ่งกำลังใจนะครับผมเฮาไลฟ์สดนี่มีคนเบิ่งหนึ่งคนก็ดีใจแล้วนะครับผมสมมุติว่า เฮานั่งไลฟ์สดนี่เนาะจังซี่นะครับผม คนดูขึ้นหนึ่งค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 นนี่คือจังพี่น้องอยู่400คนนี่ยืนอยู่มายืนอยู่ทั้งหน้านี่บ่หน่อยเด้นะครับผม แบบว่าสิมีผู้ใดประมาณ 300-400 คนมาเบิ่งเฮานั่งเว้าจังซี่ไหมครับผมก็เลย แบบว่าหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปให้กำลังใจครับ 300-400 คนนี่มายืนอยู่สนามฟุตบอลนี่เต็มมาญาเลยเด้นะครับผมเบิ่งได้นี่คือจังแบบว่า อันลางคนก็จะมันหน่อยบ่สิบ่นะครับผมแต่ว่าสำหรับผมนี่30คนก็หลายแล้วนะครับผมเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเด้อนะครับ ระวังของกิน ไว้เผื่อไม่ได้ลิงจะเอาไป
มีลิงอยู่บ่
ลิงอยู่นี่มีอยู่มา
ห่วยแล้วก็แม่ก็สิบอกได้กันเร็วแท้
<laughs> บอส อะไรว่าหาย
มาอยู่นะ
<laughs> บอสเราประเด็นก็คืออันเพื่อนพิมพ์บอกว่า อย่างว่าลิงจะเอาของกินไปเราไอ้ไก่ก็ถือถุงแล้วกินมาพอดี
ตายแล้ว โอ้ยนอนเสียอยู่
แล้ว <laughs> นะครับผมสวัสดีเด้อครับผมมานะครับผมคิวต่อไปเจอกับศิลปินสุคนคิวต่อไปก็คือคุณแอดวรุษนะครับผมโตเกียวมิวสิกมาแล้วไอ้
พอเราบอก ได้กับไอ้หัวละ30เลย
อะไรวะ
ได้กับไอ้หัวละ30
อันว่า <laughs> เจอกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ก็ไปด้วย ฟ้าขนาดสมพูดิแต่นะพี่นี่
มานี่แล้วมาตัดแหนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
เขาคิดยังไง
เมื่อกี้เจอกับน้องยูริไปแล้วนะครับสวัสดีครับพี่น้องทักทายนะครับสวัสดีคุณเพ็ญศรีเพียรบนนะครับ สวัสดีคุณยามาแซะนะครับคุณจรัญญาโคตรปัญญาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
เริ่มวิ่งงาน
ตอนนี้ศิลปินเรากำลังทยอยตั้งเต็นท์กันอยู่นะครับพี่น้อง ยูริส่งรูปบนอาหารให้เนี่ย โปสเตอร์ นะครับ ตรงนั้นไม่มีลิงไม่มีลิงอยู่ในเมืองลูกอ๋อ ลิงมาจากขอนแก่นหรือเปล่าเขาเม่นไว้ เขาเม่น
เป็นยังไงอ่ะเนี่ย
เขาเม่น
ยังอีกตัวกูซับขากูแรง
เขาเม่นนี่ลีสวัสดีครับ26เจอกันที่วิหารแดงสระบุรีครับพอกันเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมมาฝากนะครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมกลุ่มปิด นะครับกลุ่มปิดพี่น้อง ใช่ละ
อะไร
กลุ่มปิดนะครับผมวันนี้ งานประจำบุญงานบุญประจำปี วัดพรหมรังสีนะครับผม อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับซื้อแล้วบอสส่งลิงก์เองทำแบบนี้ดีมากสลับกันมาช่วยไลฟ์แมนครับพี่น้อง
อย่างมุกเอง
อาจจะมาทั้งซื้อมาไหนด้วยครับนอนมาทั้งรถตู้นอนพักนอนแน่ นะครับเวทีเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับเป็นที่บริเวณเดินงานนะครับผมสิเป็นเดินกว้างๆนะพี่น้องใครอยู่ใกล้นะครับสามารถมาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกได้ อยากไปจับมืออีกดีมามามาครับผมทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับคนละหลายๆแชร์พี่น้องกดออกไปกดออกไป แชร์ซื้อบัตรเร็วบอสกำลังส่งลิงก์ขอรูปบอสได้ด้วยซื้อแล้วจ้าชอบไปคอมเมนต์ให้กำลังใจบักลาอยู่อาจารย์นาขอบคุณครับสวัสดีคุณวิรุแก้วมีสีเด้อ นะครับผมวันนี้เริ่มเวลาเดิมครับผม3 ทุ่มถึงตี 2เหมือนเดิมสวัสดีจ้าครูแน็กสวัสดีครับพี่น้อง ลิงอยู่ศาล พระกาศครับลูกเอาคือบอกฮอนลิงดูแถวพี่น้องมันเป็นจังใดเบาสู่ฟังดูผมก็อยากฟังเรื่องลิงลพบุรีเพื่อนล่ะ ลิงลพบุรีแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรแตกต่างจากลิงขอนแก่นไหมทุกคนเม้นกันให้เลยนะฮะ
ไปบ้างเป็นนางตักนะ
ยุรีหัวอย่างยุรีว่าฮอนลิงขอนแก่นซื้อก็ได้
ไปไหมดีกว่า
ก็มีเรื่องอื่นจะบอกหรอ
<laughs> เอาเพื่อนเม่นนี่หลีแม่ดอกรักเป็นยังไงบ้าง
พูดตัวไปพูดอะไรกัน อันนี้
ผมละกาสกาย แม่ดอกรักตอนนี้อาการดีขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าแม่เมื่อวานน่าจะเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเห็นแม่บอกว่าเกี่ยวกับกระเพาะนิดหน่อยนะครับ ทุกคน
เนี่ยเรื่องคนหลาย
คุณพานิดาสวัสดีครับคุณพานิดาซื้อตั๋วไปเนาะคุณพานิดาเอ้ย นะครับฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วช่วยบอสด้วยช่วยพวกเราโตเกียวมิวสิกทุกคนด้วยนะครับผมราคาเก่า129 บาทเท่าเดิม ครูจูนมาไหมครับวันนี้ครูจูนมานะครับครูจูนนี่มาอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมีลาแค่หนึ่งคนก็คือน้องสแตมนะครับเนื่องจากมีอาการคัดจมูกนะครับบ่ค่อยสบายปานใดนะครับลาพักผ่อน1 วันนะครับ เด็กๆทำแบบนี้จะได้ร่วมกันสามัคคีแมนครับ เป็นกำลังใจให้แล้วทุกคนขอบคุณครับพี่น้องตาก็ยังส่งหิวนอน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องฟังเพลงบอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ร้องเพลงได้อยู่
กินยังไงวะบัง
อันไหน มาเมื่อกี้ มีภาพคลิปจากเพจน้องแกมไปเที่ยวห้างซื้อผ้าใบคลุมเต็นท์ไปกับคุณพ่อน้องแกมแชร์ให้แล้วครับคุณครูราคาบัตรหน้างาน ราคาบัตรหน้างานจากบาทน้องมื้อนี่เนาะสกาย
ประมาณ มันจะมีราคาคนเย็นเล็กน้อย
มันจะมีราคาแบ่งเป็นสองราคาทุกคนมันจะมีราคาเด็กราคาผู้ใหญ่นะครับทุกคน
ประมาณ100 ถึง 120 ของผู้ใหญ่
ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้
120
เย็นนี้จะไปหาใหม่จ้าขอบคุณครับป้ามาหาศิลปินโตเกียวสุขคนพี่น้องมิตรผู้ตาหักตาแพงนะครับผมขึ้นเวทีนี่มิตรผู้สวยๆรอๆเนี่ย แต่ตอนมาท่านขึ้นก็จะเฝ้ามาหาบันไดนะครับ <laughs> เราคนหัวจะตื่นนอนเราคนมาท่านในเซตหนามาท่านในท่าแป้ง
เอาช่างแต่งหน้ายังไปตั้งอยู่
ขวัญฤดีพลเยี่ยมสวัสดีครับ ฟังเพลงอย่างดีฟังเพลงอย่างดีนะครับ ซื้อตั๋วแล้วขอเพลงได้เลย
ตอบกันไม่เด้อไป
ฮะ
ตอบกันเด้อ
มาแลบมาแลบ <laughs>